นั่นไง แปะไปทีนึง อืมแปะอีกที อยากได้ปะล่ะอยากได้ปะล่ะอยากได้อยากได้เหรอ อยากได้เหรอ อยากได้เหรอ เจ็บนะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายมิลลี่มา
ไอ้สัส
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ RTTX Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเอา zip ไปป่วนในแรงค์กันครับ ตัวไม่อย่างเกรียนเลย <laughs> ถ้าไม่โดนแบนนะครับ เดี๋ยวจะเอา skill หนึ่งไปไล่แปะป่าเขารัวๆเลยครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ buff ฟ้าเขาก่อนเลยครับ อันดับแรก แอบเนียนๆไปก่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวขึ้นเป็นรองเท้าก่อนแล้วกันนะครับ เกมนี้นี่ตัดเลือดโคตรจำเป็น จะมีใครเห็นเราก่อนไหมเอ่ย
ใครแกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการแน่
นี่เอมิลี่นะครับ เอมิลี่เหมือนจะวิ่งมาทาง buff แดงเรา แล้วก็เจอเข้ากระยะครับ จังหวะนี้ นาคอสน่าจะเปิดฟ้าละ นั่นไง แปะไปทีนึง แล้วก็ขอ อืม แปะอีกทีไม่โดน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปแปะตัวเล็กต่อก็ได้ครับ
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
แฮ่ ถอยดีกว่าเจลเซียนมาละ มาทำไม เฮ้ยเว็บ ช่วยด้วย แปะและชิ่งครับ
ตัวติดกันไป
ถอย
อะไรแล้ว เอาปะล่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เคลียร์เลนก่อน
เอาไหม เอาไหม ไม่มี damage แต่สู้นะบอกก่อน เดี๋ยวเขาต้องกลับมาเอา creep ตัวเล็กครับตัวเนี้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่มีฮะ ตัวนี้ อืมแปะอีกที อยากได้ก็เคลียร์แล้วกัน ไป buff แดงต่อครับ โอ้โห เอ้ย ได้ buff มาด้วย สวย เกิดอะไรขึ้นตกใจนึกว่า โอ บี เอส เกิดขัดข้องอะไรขึ้นปะโถ แปะ
ตัวติดกันไปซะ
กันซีซี สวย โอ้ย จังหวะนี้ได้หมด first blood ไปดิ อือหือ อย่างตึงครับจาน <laughs> ซิป first blood เดี๋ยวนะคอสเขาน่าจะเข้าไปแบบ buff แดงนะครับ ดังนั้นเราแปะ อ้าว โดนปูซะงั้น แปะ buff แดงเข้ากันครับ ขอกำลังนำหนุนหน่อยดิ เดี๋ยวมันต้องไป buff แดง เรารู้ นี่แปะ เอาเด็
ป้อมเลนมังกรของเรา
แปะไปอีกทีไปละ
ถูกโจมตี
skill สองเราสามารถกันซีซีได้นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ อย่าเข้ามาแปะไปอีกทีเอาดิ รำคาญปะล่ะ
เมื่อกี้ข้าอมอะไรเข้าไปวะ
<laughs> กูจะแปะจะรำคาญเอาดิ เดี๋ยวเขาน่าจะเล่นเลนบนแล้วก็มาว่าฟ้านะครับ เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดมามังกร
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวสุดยิงไม่โดนครับจังหวะนี้ยิงพุ่มฟรีไปก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเซียนมาละ ตีธรรมดา skill สองอม มับ ulti พุ่งใส่
You have defeated an enemy.
จังหวะนี้แปะเอลสูไปครับแล้วชิ่ง
ตัวติดกันไปซะ
อือเรามี ulti แล้วนะครับจังหวะนี้ ถ้าช่วยทันก็จะช่วยนะ ชิงไปให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้ โอเคครับจังหวะนี้เราช่วยเพื่อนได้ คลิปกลางจะเข้าไหมเอ่ยถ้าเข้าเราเคลียร์เลยครับจังหวะนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ใครแกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการ
skill ultimate
อันตีสามสิบวิเลยนะ
ยังไม่พร้อม
เมื่อกี้ข้า อมอะไรเข้าไปวะ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
อย่าอย่าอย่าผม skill สองผมหลบซีซีได้ แช่ผมไม่โดนหรอก
An enemy has been defeated.
เฮ้ยสงสัยหมั่นไส้ว่ะ สงสัยหมั่นไส้ผมจริงนะนะ <laughs> เฮ้ยต้องมาช่วยเซฟิต เซฟิตโดนลุม จังหวะนี้ไม่ช่วยแล้วฆ่าแม่งเลย
Has been defeated. An enemy has been defeated.
ไปเลย อะไรอะไรยิงแม่งเลยโอ้โหมันมีตัวมาซ้อนโทษทีโทษทีโทษทีโทษ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อย่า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 
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โทษทีโทษทีคิดว่าเขาไม่มีตัวมาซ้อน ดันมีเฮเลนมาซ้อนซะได้
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
แปะไว้กับคีปนี่แหละไม่ได้เสียดาย
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับอย่าเราได้ป้อมล่างมาละสวยงาม
ตัวติดกันไปซะ
หลบได้ครับ ไม่โดน
ข้าน่ะคือคนพิเศษลืมไปแล้วหรือไง
ให้ออกเถอะ แมป <laughs> ไม่ได้ฟันหรอกบอกเลย อมหกวิ เข้าปะล่ะ อืมแปะไปที เจ็บนั่นน่ะ เดี๋ยวเราเขาโดดเข้ามาอีกทีครับ เดี๋ยวเราบังกระสุนให้เพื่อน ไม่ได้กินหรอก ใครขอเป็นเพื่อนมาเดี๋ยวเอาไว้ค่อยรับนะครับ
เอมิลี่
อืม ตรงกลางอย่าเราเข้าไปบู๊กับไอ้นี่แล้ว
เอมิลี่
เซเซียน จังหวะนี้นาคอสยังอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน แต่กูพูดมากเหลือเกินตอนนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ยังไงถ้าเกิดชอบการพูดสไตล์นี้หรือไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ให้กันด้วยนะครับ อา เอ๋
Tower has been destroyed.
ไม่ถึง เซฟิตลงไปช่วยอย่างด้านล่างป้อมกลางว่างนั้นน่ะ
จงมาเป็นอาหารของข้าซะ
กลางว่างกลางว่างกลางว่าง
An enemy has been defeated.
ก็มาดิครับ
เพื่อนลงไปกันแล้วครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เขาจะเอาเทลเราให้ได้นะครับ จังหวะนี้เพื่อนเรามีตัวซ้อนขึ้นมาด้วย ไม่โดน อยากได้ปะล่ะ อยากได้ปะล่ะ อยากได้ปะอยากได้หรอ อยากได้หรอ อยากได้หรอ เจ็บนะน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย
An enemy has been defeated.
แปะคลิปไปที
An enemy has been defeated.
สวยครับ สวย อุ้ย อย่าเข้ามาใกล้คีปแปะนะบอกก่อน อะไรวะน่ะงึกงึกงักงัก
เมื่อกี้ข้าอมอะไรเข้าไปวะ
อืมน่าจะไม่ได้ป้อมครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราลงไปช่วยกลางแล้วกัน ตอนนี้เอมิลี่กำลังวิ่งไล่มาแล้วอันตีเหรอหนู กำลังจะเกิดโดนคุมกำเนิดซะก่อน
เสร็จข้าละ
นาคอสตอนนี้ buff ฟ้าไม่อยู่ดังนั้นเขาน่าจะไปเอา buff แดง เราก็ขึ้นมาเช็ค buff แดงเขาซึ่ง มันหายไปแล้วอ้าวนาคอสไปอยู่ล่างไวจังวะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นไปกันบนครับเพราะว่าตอนนี้เขาเคลียร์ creep บนเราละ
เดี๋ยวรอข้าโตก่อนเถอะแล้วพวกเจ้าจะหนาว
เฮเลนไม่อยู่นะครับเฮเลนไปไหนไม่รู้ฮะ อุยะ อุยะแปะแม่งเลย อืมมารับกระสุนให้ไม่ทัน โดนไปเต็มเต็ม ไม่โดน ตัวผมเกียร์นะบอกก่อน เฮ้ยแม่งเล็งเพื่อนเราอะ ตรงกลางตอนนี้ค่อนข้างแย่นะครับ เอมิลี่ขึ้นมาถอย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  เยอะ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 
คนพิเศษ
สามตัว
แล้วหรือไง
น่าจะอยู่แถวเนี้ย เขาน่าจะกลับไปกันกลางกันแล้วนะครับ อันนี้ก็ซูมจังเลยโอเคไปกันกลางอืมแปะไปทีเอ้าไม่โดน ยิงสวนยิงสวนยิงสวนอืมเพิ่มเกราะให้ รับกระสุนเอ้ยรับกระสุนให้ไม่ได้สักที
จงมาเป็นอาหารของข้าซะ
แม่ เฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนได้สวยครับ
Onslaught.
สวยมากเอาต่อเลย
Your team has destroyed a tower.
ต่อสุดเลย สวย
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้หยานไปเล่นกับนาคอสแล้วน่าจะได้กลับมาด้วยครับเรียบร้อย เรามาสองคิวแล้วก็โดนปิดไปด้วยเตลเซียนครับเทลเอาป้อมไหม
Shut down.
น่าจะทันนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อย่าบอกว่าภารกิจที่เราเคยอยากทำอาจจะสำเร็จในคลิปนี้ด้วยก็ได้นะครับก็คือการเซฟเพื่อนไม่ให้เพื่อนตายเลยครับ
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
สำหรับ carry นะ หวี
เดี๋ยวรอข้าโตก่อนเถอะแล้วพวกเจ้าจะหนาว
เรามีทั้งล้างทั้งอมนะครับตอนนี้ คือไม่กลัวซีซีเลย ถ่ายปั๊มได้นะ แม่ ตายนะนะ ล้างออกให้ครับโอเค เอมิลี่มา
ไอ้สัส
<laughs> โดนคุมกำเนิดอีกแล้วเอมิลี่
An enemy has been defeated.
โอเค มาต่อสวย
Double kill.
สวยครับจังหวะนี้สวย มันคิดเข้ามาแล้วกัน ไปลูก โอเค
Your team has destroyed a tower.
ไปน่าจะได้ป้อมนี้ครับได้บาแลก ไม่น่าโดนโอเค โอเคครับสวยจังหวะนี้ได้บาแลกมาด้วย
Destroyed a tower.
เขาน่าจะมีแช่อยู่นะ ไม่เจ็บอ่ะ อืมอุ๊ยตายได้เลยนะน่ะ เขาเรียกว่าหยาบ อุ้ยฟิกออกเราตายครับจังหวะนี้เทลน่าจะตายด้วยโอเคห้าวไปหน่อย
Legendary!
เหมือนจะได้ป้อมบนมาด้วยนะครับจังหวะนี้
You have been defeated.
ได้ไหม
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ครับเอลสูกลับมากันแทน
Shut down.
จังหวะนี้เทลปิดเซฟิตปิดสวยครับได้มาสอง
Ultimate.
เดี๋ยวเคลียร์ creep แล้วก็ป้อมบนต่อเลยครับ เอมิลี่กับเตลเซียนจะมาเราแปะเอานี่ออกมาโอเค เอาออกได้แล้วเดี๋ยวเราเอาป้อมต่อเลยครับมา
คือคนพิเศษลืมไปแล้วหรือไง
สวย
Team has destroyed a tower.
เหลือป้อมบนนะครับเอ้ยป้อมล่างนะครับจังหวะนี้
Your team has destroyed a tower.
จบเลยก็ได้มั้งเนี่ย สวย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเพื่อนเราโดนล้วง
Onslaught.
กูโดนยิงด้วย
Enemy double kill.
ตาไม่ดีซะแล้ว จังหวะนี้เซฟิตเก็บมาหนึ่งครับ
Kill.
ออกได้ไหมออกได้ จังหวะนี้กาลีซ้อนสวยนะเนี่ย ซ้อนได้สวยมากสุดยอดเรียบร้อยครับจบได้ที่จังหวะนี้ นาคอสเข้ามาจ้วงข้างหลังแต่หลังเรามีเยอะครับมีทั้งยานทั้งเซฟิต
Has been defeated.
ยานจะเก็บให้หมดไหมจังหวะนี้ไม่มีคีปคีปไม่เข้าอันติหมดแล้วครับจังหวะนี้ไม่น่ารอดน่าจะกลายเป็นศูนย์
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเขาไม่มีบัฟฟ้าเล่นเขาเล่นไม่ได้หรอก อยากได้ปะล่ะบัฟฟ้า
ใครแกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการแน่
อืมแปะเอลเซียนเลยหมันไส้อันนี้หมันไส้จริงๆ
ตัวติดกันไป
อันนี้ส่วนตัว ไม่ได้กินหรอก
ตัวติดกันไปซะ
นาคอสนายก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะจังหวะนี้เพื่อนเราดันขึ้นไป
An enemy has been defeated.
ด้านบนให้แล้วครับ
เสร็จข้าละ
อยากได้ป้อมบนนะแต่ว่า
ตัวติดกันไปซะ
แปะไปก่อน แปะไปที โอ้ยอุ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 ้ยเรียบร้อยครับจังหวะนี้จบเลยก็ได้นะเนี่ยเอาจริง เรา ป้อมตีเจ็บ เอาล่างให้ได้ดีกว่าครับ อืม
จงมาเป็นอาหารของข้าซะ
เทลระวับกลับนะครับจังหวะนี้ไม่มีตัวยิงป้อมให้ฮะ ไม่เป็นไร Dark Slayer กำลังจะเกิดต่อหรือเปล่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อือฮึเพื่อนคิดเหมือนกันใช่ไหม
เมื่อกี้ข้าอมอะไรเข้าไปวะ
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
โอเคเอาไปเลย
Impresto!
มันเจ็บนะเนี่ย
Legendary!
จังหวะนี้เพื่อนเราเอา legendary มาแล้วครับจังหวะนี้เราต้องอมเพื่อนก่อน
Shut down!
มับ นี่เนี่ย
An enemy has been defeated.
ล้างให้
Double kill!
ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหมแต่จังหวะนี้เอลสูต้องโดน
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเราสองคนเอาไงเซฟิต
Triple kill!
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เฮ้ยผมแปะคลิปได้
ตัวติดกันไป
An ally has been defeated.
เขาซุ่มผมไม่โดนหรอกโดนหรอก ขอโทษ ขอโทษ อันนี้จังหวะนี้อันติเข้ามาแล้วก็ตีป้อมตีป้อมเรียบร้อยครับ damage สุดท้ายเป็นของเรา เออ <laughs> ซิปแม่งเป็นตัวละครที่เล่นสนุกจริงๆนะในแรงค์อะมันปั่นประสาททีมตรงข้ามได้ดีมากเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอน live stream อีกทีหนึ่งนะครับผมจะ live stream rov ทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับส่วนวันจันทร์อังคารพุธจะเป็น พับจี Mobile นะครับผมไปละบ๊ายบาย